ชนะไทยประจำปี 2565 ค่ะในการแข่งขันวอลเลย์บอลซีเล็คนะคะ เกมการแข่งขันในคู่ที่เราจะทำการถ่ายทอดสดให้ได้ชมกันค่ะ SHOPGIFTSTORY VC ค่ะในเสื้อสีม่วงนะคะลงสนามพบกับทาง Universe บ้านนางงามค่ะ วันนี้มาในเสื้อสีขาวนะคะ เกมในกลุ่ม K ค่ะ ก็เดี๋ยวเราพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนสักครู่หนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาชมกันต่อกับช่วงต่อไปของการถ่ายทอดสดค่ะ
ตัวเองหิวอ่ะอยากกินอาหารญี่ปุ่นดีๆ
อาหารญี่ปุ่นดีๆทำกินที่บ้านก็ได้นะ รู้ยัง ปลาทูน่าชิ้นใหญ่ เนื้อเน้นๆ เคี่ยวกับซุปปลาคัตสึโอะบูชิ ครั้งแรกของซีเล็คที่นำปลาทูน่าผสมกับซุปญี่ปุ่น อย่างพิถีพิถันให้คุณอร่อยได้ง่ายๆซีเล็คควิกมิลทูน่าสไตล์ใหม่ อร่อยได้ง่าย ไม่ต้องปรุงเพิ่ม
One, two, one, two, three, go! จะไปทางโน้นหรือทางใด เธอจะมีฉันอยู่ข้างกาย พุ่งไปข้างหน้ายังมั่นใจ ถ้าไปกับฉันจะปลอดภัย สถานีชาร์จตั้งมากมายอยู่ในทุกที่ในทั่วไทย จะไปทางไหนก็อุ่นใจ เพราะฉันจะอยู่ใกล้ๆเธอ
ร้อนนี้ต้องเอสเท่านั้น ให้เราได้เย็น สนุกซ่าได้สุดซีด สุดพีคกับความสดชื่น แค่มีเอสซ่าซีดลองเลย
คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจ
หิวเหรอ
อยากกินปลาซาดีนแถมยังมีสี่ชิ้น ซีเล็คเดลี่อร่อยคุ้มค่าเสมอเด้อคนบ้านเฮา
ปลากระป๋องซีเล็คเดลี่
ออกกำลังกาย ให้อะไรมากกว่าที่คิด สูตรใหม่เมจิไฮโปรตีนสูตรเวย์กลิ่นสตรอเบอรี่โปรตีนสูง 27 กรัม น้ำตาลน้อยลง
Excuse me.
เอ๊ะ
ส้อมเออ อันนั้นอะเออ
No no no.
ขอ ไม่ได้กินแน่เลย ไม่เป็นไร ส้อมก็ตักได้ โยเกิร์ตเมจิ สูตรเนื้อนุ่มใหม่ ให้คุณได้ฟิน เพราะผลิตด้วยวิธีแบบเฉพาะของเมจิทำให้ได้เนื้อเนียนนุ่มทุกคำ มีชิ้นเนื้อผลไม้ ลองเลย โยเกิร์ตเมจิ เนื้อนุ่มใหม่
ไม่ว่าเวลาไหน สะดวกอร่อยได้ทุกที่ คุณจะทำอะไรจะไปที่ไหน เราไว้ อร่อยทุก
แนะนำยูโรเค้กรสเมลอน
Euro.
ค่ะตัวรับอิสระหมายเลข18ค่ะ วชิรศักดิ์ พุทธเทศนะคะ เป็นฝ่ายได้เสิร์ฟก่อนค่ะทาง Universe บ้านนางงาม หมายเลข7ค่ะคือ สุทธิพรหรือว่าอาร์มค่ะเสิร์ฟ โอ้โหได้แต้มแรกก่อนเลยค่ะ Universe จับบล็อกได้ตั้งแต่แต้มแรกเลยนะคะ พุทธิพรเสิร์ฟมาอีกครั้ง